สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้พ่อน้องณิสานะครับจากช่อง Chanisa Family นะครับมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อยากรู้สเปคของสปริงเดิมของเจ้าโวนะครับ คุณพ่อก็เลยจะมาวัดขนาดให้นะครับว่าตัวสปริงเดิมของเจ้าโวนะครับมันมีความสูงความกว้างความหนานะครับของขดสปริงอยู่ที่เท่าไหร่นะเผื่อเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นนะครับจะได้นำข้อมูลนี้ไป หาเทียบสปริงนะครับที่จะเอามาใส่ตัวโช้คหลังของเจ้าโวนี่คือโช้คหลังเดิมนะครับก็ความยาวนะครับคร่าวๆนะครับเป็นเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้จะวัดให้ดูนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ประมาณ36เซนติเมตรนะครับ36เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความ กวาดโกนะครับไม่ใช่ นี่ความกว้าง ของด้าน นี้นะครับด้านกว้างของสปริงนะครับส่วนที่บนสุด top สุดนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ10เซนติเมตรนะครับส่วนสปริงด้านในนะครับที่ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมประมาณ11เซนนี่นะครับ แล้วก็ส่วนไหนอีกอะส่วนด้านก้นมาละกันครับนี่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เท่านี้ นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ ส่วนระยะกดคงไม่ นี่นะครับไม่สามารถกดได้นะครับส่วนขนาดขดสปริงนะครับอยู่ที่ประมาณ9เซนประมาณเนี้ย ขยักเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของขนาดสปริงหลังเดิมของโวฟอร์โฟนะครับ ก็วัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะไปเทียบเอาสปริงรุ่นอื่นที่มีความแข็งมากกว่านี้นะครับก็ลองไปหาเทียบดูนะครับโอเคก็คลิปนี้สั้นๆนะครับก็มีน้องณิสามาป่วนด้วยนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องน้องณิสา Family ด้วยนะครับตอนนี้คุณพ่อก็เริ่มผอมขึ้นนะครับมี โปรแกรมลดน้ำหนักอยู่นะครับก็ลดต่อเนื่องตอนนี้ก็ผอมลงประมาณ7กิโลและลดจากเมื่อประมาณเกือบเดือนที่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องฌาณิสาด้วยนะครับสวัสดีคร
ผอมลง หันมาเร็วหันัมาเร็วสวัสดีค่ะ
บบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย <laughs>